พุทราพุทราสามรสเออเดี๋ยวยายจะพาไปเก็บสวนน้าของยายยายพาไปเก็บทุกปีนะ อันนี้เอามาลองถ่ายดูดูชัดแจ๋วเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่โทรศัพท์เครื่องใหม่ ที่ยายถ่ายอยู่ทุกวันเนาะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆโอ้ยไปตลาดนัดมานี่ตั้งแต่มาไม่เคยไปตลาดนัดนะลูกสาวชินตราสวนไปชวนไปยายก็ไม่ไปเพราะว่ามีของอยู่ในตู้เยอะแยะเออ อันนี้ผักหมด ไม่ใช่หรอกผักฝากเขาซื้อก็ได้ยาย ตั้งใจจะไปซื้อซื้อยามากินเนี่ยยาที่ขาบวม เออจะไปกับพร้อมกับลูกสาวจินตราเข้าไปก่อนยายเลยขับรถไปคนเดียวไพพัฒนาวัดหลวงปู่สวงนะประมาณหกกิโลเมตร ขับรถมอเตอร์ไซค์ไป <laughs> ดู เพื่อนๆไปที่ วันนี้ยายใช้เงินหมดไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะเนี่ย ค่าน้ำมันรถค่าอะไรบวก ไปหมดเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะยายได้อะไรมามั่งอยากได้เยอะกว่านี้หิ้วไม่ไหว <laughs> คนเดียวอ่ะ นี่ ได้ต้มข่าไก่วันนี้จะไม่ทำกับข้าวนะคะเออต้มข่าไก่ถุงละสี่สิบบาท ไก่ใต้น้ำถุงละสี่สิบบาทจริงๆถ้าซื้อกินก็โอเคอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยยายก็ไม่รู้นะคะอืม แล้วก็ได้อันนี้ถุงละสี่สิบบาทนี่ ไอ้พุทราพุทราสามรสเออเดี๋ยวยายจะพาไปเก็บสวนน้าของยายยายพาไปเก็บทุกปีนะ เออยังไม่ได้พาไปเลยปีนี้แกไม่ฉีดยานะมันเลยมีหนอน เนี่ยพุทราสามรสเอาไว้กินไลฟ์สดโอ้ยทำไมสีมันไม่มันอย่างนี้เลยเนาะมันไม่ได้เปิดไฟสว่างเออเอาแค่นี้ก็พอ สารส้ม ตั้งใจจะไปซื้อสารส้มกับยาเอามาใส่สระว่ายน้ำให้น้ำมันใสเนาะ หอม หอมแดงหอมหอมแดง เอาเอาหอมแขกที่ซื้อมาวันนั้นไปปลูกหมด <laughs> ปลูกเอาไว้กินต้นก็ได้หอมแดงมา กิโลเจ็ดสิบห้าบาทตอนนี้แพงต่อไปก็อีกไม่ถึงเดือนก็เหลือกิโลสามโลร้อย ปลาทูอยากกินน้ำพริกปลาทูปลาทูโอ้โหเดี๋ยวนี้ปลาทู สองตัวห้าสิบสองตัวห้าสิบห้าสองตัวสี่สิบอันนี้สามห้ามั้งซื้ออันน้อยที่สุด <laughs> ตกใจสมัยก่อนเข่งละห้าบาทเนาะเออ นี่แค่นี้พอ ตัวพอประมาณนะเนาะ ห้าสิบมันก็โหเกินไปสองตัวห้าสิบเนาะเออก็ เอาแบบพอประมาณจะเอายี่สิบมันก็ สามห้าเลยเอาแบบเอาแบบ เท่านี้เท่านี้อะนะ เออนั่นแหละเนาะ อันนี้ยา ยาหยอดตาโอ้หมอเขา นี่ยาอันนี้ยาไอ้นั่นยาเขาบอกว่าหายก็เลิกกินเนาะนี่ยาหยอดตาให้พี่หมื่นส่วนอันนี้ยา ยาอะไรของยายนี่แหละไปบอกเขาว่าขาพลิก อันนี้ก็ได้ผัก เนี่ยต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีผักสลัด แล้วก็ขึ้นช่ายอันนี้คือติดติดติดครัวไว้เนาะเวลากินทำยำทำอะไรเนี่ยพวกนี้น่ะต้นหอมผักชี แล้วก็ผักสลัดเอาไว้ให้พี่หมู แล้วก็นี่ อันนี้ก็ตั้งใจว่าไว้ตำต้มกากขาไก่อีกนั่นแหละกะหล่ำปีซื้อมาไว้ ยี่สิบบาทก็โอเคอยู่นะเนี่ยกะหล่ำปีพอซื้ออยู่ แล้วก็ได้ได้ได้มะเขือเปอก เอาไว้กินกับน้ำพริกปลาทูแล้วก็ได้ถั่วฝักยาวเนี่ยเอาไว้ผัด เอาไว้ผัดขิงอีกเนาะอืม เออนี่ แล้วอันนี้แกงแกงเปรอะแกงเปรอะ อืมแกงเปรอะ อันนี้ถุงละสี่สิบบาทแกงเปรอะนะ ได้ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยยายก็ไม่รู้นะแกงเปรอะแกงแกงลาวแกงลาว ส่วนอันนี้ <laughs> ได้หมูมาอีกแล้ว <laughs> ขี้เกียจเอาหมูขี้ไม่ใช่หรอกไม่วันนั้นไม่ได้ซื้อตับก็เลยซื้อตับมากิโลร้อยห้าสิบบาท เนี่ยซื้อตับมา แฟนยายเขาจะทำไส้กรอกตับเนาะไส้กรอกตับใส่ใส่ใส่เอ่อ ใส่หมูใส่มันหมูนะให้มันมันมันใส่หมูสามชั้นยายขี้เกียจรื้อของเก่ารื้อของที่ยายซื้อมาวันนั้นยายก็เลยซื้ออันนี้มา ไส้กรอกตับเนี่ย ทำรวมเอาไปต้มให้มันเปื่อยรวมกันแล้วเอาไปบดแต่ยายจะแบ่งทำเป็นครึ่งครึ่งไม่ต้องไม่ทำเยอะ เดี๋ยวหมดค่อยทำใหม่เนาะเนี่ยอันนี้สองอันนี้ก็เนี่ยเนี่ยสามร้อยแล้วเนี่ยเออ แล้วก็นี่ปิ้งไก่ อะไรยี่สิบบาทก็โอเคอยู่นะโครงไก่นี่อันนี้แหละจะให้พี่หมื่นกินไม่ต้องทำกับข้าวอันนี้ให้พี่หมื่นกินเราก็กินอันเนี้ยเออ ให้พี่หมื่นกินนี้ นี่หมดแล้วก็มาถึงบ้านก็นี่ นมมาขายพอดีหนึ่งร้อยบาท นมเนี่ย เขาเขาจะเอามาส่งเขาจะมาส่งเขาจะมาส่งให้พ่อยายให้ยายนะอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งสมัยก่อนยายแต่เดี๋ยวนี้ยายไม่ไม่อยู่เขาเพิ่งมาเห็นเขาเพิ่งเห็นยายวันนี้แหละเขาเพิ่งเห็น มาส่งให้พ่อยายแล้วก็ให้ยาย ส่งให้เนาะ แค่นี้แหละแล้วก็เติมน้ำมันไป ลิตรหนึ่งสี่สิบห้าบาท ยายบวกลบคูณหารไปแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวกินตะกราไปพิเศษสามสิบห้า หมดไปวันนี้หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบบาท ใช่สิห้าสิบบาทที่เจ็ดสิบบาท ให้ลูกให้ หลานสาวจินตราซื้อลูกชิ้นไปอีกยี่สิบบาท วันนี้ใช้เงินหมดไปหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบบาท บางวันบางวันก็ไม่ได้ใช้ ส่วนมากก็ไม่ค่อย ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้ ใช้แต่วันละสามสิบห้าบาทกินก๋วยเตี๋ยว เออ พรุ่งนี้ก็คิดว่าไม่ได้ใช้อะไร พรุ่งนี้ก็คิดว่ากินก๋วยเตี๋ยวอีก สามสิบห้าบาท เออ เนาะ เวลาใช้ที่ใช้เยอะเนาะ เวลาไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้ เนาะ ไปแค่นี้แหละ ยายไปหาทำกับข้าวนี่เอาไปให้ยายพร กับข้าวไปบ้านยายพร แล้วก็เดี๋ยว จัดแจงให้พี่หมื่นกินก่อน ทำสลัดให้พี่หมื่นกินก่อนเนาะ ไป เพื่อนเอ้ย นี่ ลืมไปเนี่ยวันนี้ฝาก เพื่อนในหมู่บ้านเข้าไปแมคโคร ฝากเขาซื้อไส้กรอกอีกลืมไป วันนี้ใช้เงินหมดไป สองพัน นิดๆ ลืมไป เนี่ย ไส้กรอกกิโลละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซื้อมา สามกิโล สามกิโลเจ็ดร้อยห้าสิบ อืม เท่ากับ หนึ่งพัน นิดๆ เอ้ย สองพัน นิดๆ วันเนี้ย คอยดูนะ เออ ถ้าออกไปข้างนอกทีก็อย่างนี้ ยายรู้แล้วแหละว่าทำไมกล้องมันไม่ชัดเมื่อกี้ ยายหยิบโทรศัพท์ปิดผิด อันนี้มันเป็นเอ่อ โทรศัพท์เครื่องเก่าเพื่อนๆ ยังว่าทำไมมันไม่ชัด อืม <laughs> อันนี้เอามาลองถ่ายดู ดูชัดแจ๋วเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่โทรศัพท์เครื่องใหม่ ที่ยายถ่ายอยู่ทุกวันเนาะ เดี๋ยวจะแบ่งเนื้อไปแช่แข็งไว้เนาะ เนาะ